เอาละครับท่านผู้ชมกับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปดู Ragnarok Rebirth ครับสำหรับ Ragnarok Rebirth วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูคอนเทนต์ว่า เห็นเพื่อนๆถามกันเข้ามาหลายๆคนครับว่าเกมนี้มันสามารถสร้างรายได้ได้หรือเปล่านะครับซึ่ง FC ของผมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเล่นเกมเพื่อหารายได้นะครับแต่วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนไปดูวิธีการนะครับในการสร้างรายได้กับเกม Ragnarok Rebirth ว่ามันสร้างยังไงนะครับหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าหลายๆคนนะครับก็ยังสงสัยว่าเอ้ยเขาเทรดเพชรฟ้ากันยังไงนะครับเพราะว่าในตัวของเกมเนี่ยมันมีอยู่2สกุลครับก็จะมีสกุลของเพชรฟ้ากับสกุลของเพชรแดงนั่นเองครับผมซึ่งสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมจะอธิบายทั้งหมดเลยว่าเขาเทรดกันยังไงและผมจะทดลองกับตัวหลักและก็ตัวรองผมเพราะว่าผมเนี่ยเอาตัวหลักกับตัวรองครับเทรดหากันเรื่อยๆนะครับผมกับในเรื่องของเพชรฟ้าด้วยนะครับในเรื่องของเพชรแดงด้วยเทรดกันยังไงเดี๋ยวจะอธิบายทุกอย่างในวันนี้ครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ8บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอท24 ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ8บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา35 บาทครับผมใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับนะครับผมจะอธิบายให้ความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าเราเนี่ยหนึ่งก็คือเราสามารถหาเพชรแดงได้จากในเกมครับโดยเราก็ไปฟาร์มของไปตีบอสหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ครับลงดันต่างๆที่เราได้ของมาแล้วก็ไปสำรวจนะครับในเกมอันนี้ผมจะขอพูดกับมือใหม่ก็แล้วกันนะครับสมมุติว่าอยากจะเข้ามาเล่นเกมนี้เนาะเกมนี้เนี่ยเขาก็จะหาของโดยจากการขุดเหมืองสะสมไร่ล่าครับผมตรงนี้นะพอจากนั้นนะครับเราอาจจะเอาวัตถุดิบไปขายก็ได้หรือเราอาจจะมาคราฟของครับเพื่อนำของทุกอย่างเนี่ยไปขายในตลาดอย่างนี้นะครับผมประมาณนี้นะผมอยากข้ามหินออฟอย่างนี้ครับลงขายในตลาดกลาง ทีนี้นะครับพอเราได้ทุกอย่างมาแล้วเราก็ไปขายในตลาดกลางครับ พอเราตั้งขายเนี่ยเราก็สามารถตั้งขายแบบนี้ได้นะครับผมโดยราคาเนี่ยก็จะเป็นเพชรแดงเลยนะครับผมแบบนี้นะ เราก็จะได้เพชรแดงออกมาครับในการซื้อขายนะครับเดี๋ยวให้ดูที่บันทึกการขายของผมก็ได้นะครับเห็นไหมขายออกมานะครับเราก็จะได้เป็นเพชรแดงแบบนี้นะครับผมทุกคนนะ เห็นไหมพอเราขายแบบนี้ครับได้เพชรแดงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะแปลงเป็นเพชรฟ้านะครับผมเราจะแปลงเป็นเพชรฟ้านะเพชรฟ้าเนี่ยยังไงนะครับให้เรากดไปที่ตลาดครับแล้วก็ diamond อย่างนี้ครับ ซึ่งให้เพื่อนเนี่ยจับตาดูตรงนี้เรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าจะมีคนมาขายเพชรแดงให้กับเราตลอดเวลาเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีนะครับถ้ามันมีเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมแบบนี้เลยนะ พอมันขึ้นแบบนี้เนี่ยเราก็ เปลี่ยนนะครับเพชรแดงเนี่ยเป็นเพชรฟ้าไปเลยนะครับผมอันนี้ก็คือหลักการในการขายนะเอาล่ะทีนี้ผมจะขึ้นอีกจอหนึ่งให้กับเพื่อนดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจอที่ผมจะ test ให้กับเพื่อนดูนะครับผมก็เล่น2จอนะเพื่อเทรดไปเทรดมาอยู่แล้วนะครับผมปกติแล้วเขาจะขายเพชรขาวนะครับนี่นะ ผมก็มีเพชรขาวนะครับเครื่องนี้มีอยู่ประมาณ 5,000 นะครับผมแนะนำว่าอย่าไปขาย 5,000 นะครับผมให้ขาย เยอะๆหน่อยนะครับหลักหมื่นนะประมาณ 30,000 40,000 อะไรแบบนี้ครับมันถึงจะคุ้มนะเพราะว่าในการเงื่อนไขในการเทรดขายของเพชรขาวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหมันค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องอาศัยเงื่อนไขหลายๆอย่างนะครับผมเอาล่ะทีนี้นะครับผมอยากจะเทรดเพชรฟ้านะครับให้กับ จอหลักของผมแล้วกันสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้เพชรฟ้านะครับเพื่อนๆก็ไปรับซื้อกับคนอื่นอะไรแบบนี้นะครับผมเอาล่ะเริ่มแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเอาตัวที่อยากจะดึงเพชรฟ้านะครับไปตั้งขายตั้งขายอะไรครับตั้งขายของที่เกี่ยวกับของเพชรฟ้าครับโดยมันจะอยู่ในโหมดประมูลนั่นเองครับนี่นะ โหมดประมูลเนี่ยเราขายอะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับโหมดประมูลแล้วขายออกไปเนี่ยเราจะได้รับเพชรฟ้านั่นเองครับอย่างเช่นนะปกติถ้ามันขายออกนะครับผมก็จะ เรากดเข้าไปที่ตรงนี้ครับปกติมันขายออกมันจะเป็นแบบนี้นะเราจะสามารถรับนะครับเพชรฟ้าได้เนี่ยก็คือให้มันหมดเวลาก่อนนะครับเราถึงจะสามารถรับได้นะจากการที่เราเนี่ยไปซื้อกับตัวที่เราเทรดนะครับผมประมาณนั้นนะแต่นะครับให้เราสังเกตว่าของที่เราอยากจะขายที่เกี่ยวกับเพชรฟ้านะครับหนึ่งก็คือก็จะมีในพวกของอาวุธนะครับเห็นไหม อาวุธเนี่ยพวกที่มันขายเพชรฟ้าได้ก็จะเป็นอาวุธลุงนะอันนี้ได้จากคนที่ตีบอสนะครับใครที่ไปตีบอสและ drop หรือว่าเปิดกาชา drop นะเขาก็จะมาขายเพชรฟ้าแบบนี้เห็นไหมเขาตั้งขายแบบนี้เลยนะครับแต่เราตั้งขายเราก็ต้องสังเกตด้วยนะครับว่าของที่มันมีอยู่เนี่ยมันมีกี่ชิ้นนะครับที่เขาตั้งขายกันอยู่อันนี้มี1ชิ้นนะ แล้วก็จะมีคนประมูลกันนะครับทุกคนเห็นไหม มันก็จะเป็นหลักการประมูลนะครับสมมุติว่าเราตั้งไปเนี่ยมันก็จะมีคนกดซื้อกดซื้อแล้วก็กดอย่างนี้นะมันก็จะมีคนกดประมูลนะครับก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งโดยราคาที่แบบว่าเอาของกากๆนะครับมาตั้งดีกว่า ถึงจะไม่มีคนประมูลด้วยนะครับเอาแบบราคาที่มันแบบว่าโอ้สมเหตุสม เอาแบบราคาที่มันแบบเวอร์วังนะครับผมที่คนแบบว่าไม่สามารถเทรดกันได้ผมแนะนำนะครับของที่สามารถนำมาเทรดกันได้ ไม่ต้องจำเป็นต้องเกี่ยวกับอาวุธครับการ์ดก็ได้นะครับการ์ดแบบเกลือๆแบบนี้เห็นไหมการ์ด4ดาวขึ้นไปนะถึงจะสามารถมาวางเป็นเพชรฟ้าได้นะครับการ์ดแบบเกลือๆอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมก็มีคนตั้งขายเห็นไหมครับเราก็สามารถตั้งราคาแบบสูงๆแบบนี้เลยถึงจะไม่มีคนมาประมูลกับเรานะครับเห็นไหมไม่มีคนประมูลอันนี้ก็คือการเทรดขายของคนอื่นนะครับเห็นไหมเขาก็มาตั้งขายเพื่อเทรดเพชรฟ้าให้กันนะครับประมาณนั้นนะ แล้วก็เอาการ์ดที่มันแบบว่าคนไม่ค่อยได้ใช้นะครับหรือแนะนำเลยนะครับง่ายๆนะปกติผมทำแพทนะครับนี่นะตรงสัตว์เลี้ยงแบบไม่ต้องสัตว์เลี้ยงหายากนะครับไม่ต้องเป็นสัตว์เลี้ยงบอสนะสัตว์เลี้ยงบอสมีคนประมูลแข่งนะครับแต่ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงปกติเนี่ยเราไปทำมาเลยแต่นะครับเงื่อนไขในการตั้งขาย ที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราต้องทำสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยให้เป็น4 skill นะครับเห็นไหม4 skill ขึ้นไปต้องไปปลดล็อกให้มันเป็น4 skill ขึ้นไปก่อนนะครับแล้วถึงจะขายได้นะเห็นไหมเราถึงจะมาวางได้ตรงนี้ 15,000 เห็นไหมไม่มีใครประมูลแข่งนะครับอันนี้ 18,000 18,000 มีแล้วเห็นไหม 18,000 เนี่ยเราสังเกตระดับด้วยนะครับถ้าเราจะตั้งขายถ้ามันเป็น S บวกอย่างนี้ครับ S บวก S บวกอย่างเงี้ยอย่านะครับผมคนเอาเลยนะ <laughs> มันคือมันก๊อตน่ะมันดีนะครับผมนี่นะเห็นไหมมันมีทั้งปลดล็อกแล้วก็ เปอร์เซ็นต์ในการส่งของด้วยนะครับมันก็เป็น S บวกหมดนะอันนี้เนี่ยคนอยากได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราตั้งสูงไปเลยนะครับตั้งสูงไปเลยเนี่ยคนก็อาจจะไม่มาประมูลนะเห็นไหมอันนี้มีคนประมูลเลยนะครับ อย่างนี้ประมาณนี้แต่อันนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นเทรดกันหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีคนเดียวเทรดนะผมก็แนะนำแบบเป็นอย่างนี้แหละนะครับสัตว์แบบ สัตว์ขาวอ่ะสัตว์เลเวลต่ำๆนะครับแล้วก็ สัตว์อะไรก็ได้นะครับที่เราทำแล้วมันได้4 skill อ่ะไปสกัดให้มันได้4 skill นะนั่นแหละนะครับผมแล้วมาตั้งสูงแบบนี้แล้วก็เทรดให้กันนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการในการขายนะมาเห็นไหมมันสามารถซื้อกันได้แต่ถ้าเป็นเพชรแดงมันไม่สามารถทำได้ครับเพราะว่าในการดึงเพชรแดงอ่ะเขาเล่นเรื่องของระบบคิวนะครับมันจะเป็นคิวอยู่นะครับเห็นไหมจำนวนมันเยอะนะครับมันไม่สามารถเทรดกันได้ครับมันไม่รู้ว่าเอ้ยมันเป็นของใครกันแน่พอเราสกัดเสร็จปุ๊บนะครับเราต้องไป seal นะครับนี่นะไปซีลมันนะครับผมไป packing มันก่อนนะครับเราถึงจะสามารถไปตั้งได้โดยเราต้องซื้อลูกแก้วตรงนี้ครับโดยราคาเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะ 40,000 เพชรแดงนะครับเราต้องจ่ายนะเราต้องจ่ายนะครับผมเราต้องจ่ายเพื่อที่จะ ให้มันเทรดได้นะครับผมนี่นะสมมุติว่าเราไปจับสัตว์เลี้ยงแบบเวลต่ำๆแบบนี้ครับก็เกลือแบบนี้นะจับมาแล้วนะครับเราก็ต้องมาสกัดด้วยอันนี้แหละคือมันก็จะติดเงื่อนไขมันจะยากหน่อยนะครับถ้าเราจะเทรดในส่วนของเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอะเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับผมตรงนี้นะมันก็จะยากหน่อยนะครับเราก็ไปหาสัตว์เลี้ยงที่มันเป็น4 skill อะนะครับผมไปปลดล็อก4 skill นะผมก็ หมดแล้วนะครับผมก็เทรดบ่อยนะมันก็เลยหมดนะครับเนี่ยก็เหลือแค่ตัวเดียวนะครับประมาณนี้นะนั่นแหละแต่ถ้ามีตัวไหนที่มันปลด skill ดีๆอ่ะก็อย่าไปทำนะครับเอา skill แบบเกลือๆที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมนะที่มันปลด4 skill อ่ะประมาณนั้นนะครับเราก็ไปตั้งนะไปตั้งแล้วก็ให้อีกจอนะครับอีกจอแบบนี้นะดึงนะครับให้อีกจอแบบนี้ดึงนะ จอแบบนี้ดึงยังไงก็เข้าไปที่ประมูลนะครับแล้วก็ไปเลือกสัตว์เลี้ยงที่เราจะเทรดนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะ 5,000 อย่างเงี้ยเราก็ไปเทรดนะครับแล้วก็ไปกดซื้อเลยพอกดซื้อเนี่ยมันก็จะทำการ cooldown นะครับ cooldown เวลานะอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมขายแล้วมันก็จะขึ้นขายแล้วแบบนี้นะครับผม พอขายแล้วเนี่ยอีกเครื่องหนึ่งของเราเราก็จะได้รับนะครับเครื่องที่ขายเนี่ยนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆนะครับมีข้อมูลอะไรดีๆกว่านี้นะครับเพื่อนๆสามารถแนะนำได้นะครับผมสามารถแนะนำได้นะว่าเอ๊ะมันมีวิธีการที่จะเทรดได้ง่ายมากขึ้นเนี่ยคอมเมนต์มาเลยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคนไหนที่คิดอยากจะสร้างรายได้นะครับกับเกม Ragnarok Rebirth นะครับนี่นะอันนี้ก็จะเป็น rate นะครับที่เพื่อนๆขายกันหลักการเนี่ยในการเทรดเพชรนะครับแล้วก็จะมีซื้อขายตัวละครกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีซื้อขายเพชรแดงเพชรฟ้านะครับผมตรงนี้นะเพื่อนๆนะจะมีกองละ 30,000นะครับผมนี่นะกองละ 30,000 เพชรฟ้าเท่ากับ300เนี่ยเขาก็วางขายกันแบบนี้นะครับเห็นไหมก็จะมีวางขายเป็นการ์ดนะครับเห็นไหมอันนี้การ์ด4ดาวนะครับเห็นไหมการ์ด4ดาว เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับอันนี้แหละก็คือหลักการในการเทรดนะครับซื้อขายกันปกตินะครับในกลุ่มคือกลุ่ม Ragnarok Rebirth นะครับใครที่สนใจอยากจะซื้อขายเพชรนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับมันมีเยอะแยะนะมีหลายกลุ่มมากนะครับที่เกี่ยวกับการซื้อขายเห็นไหมอันนี้ก็ 30,000 เพชรฟ้านะครับเท่ากับ300เห็นไหมครับทุกเซิร์ฟเขาก็จะมีบอกอยู่นะครับนี่เห็นไหม30,000 เพชรฟ้าเท่ากับ300นะครับประมาณนี้3ยูทเห็นไหมก็จะมีคนรับดึงอยู่นะครับผมประมาณนั้นนะโอเคก็ฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปกับ Ragnarok Rebirth ครับ